คุณผู้ชมค่ะไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะกลุ่มหนุนปาเลสไตน์ในหลายประเทศลุกฮือประท้วงหลังจากที่อิสราเอลปฏิบัติการสกัดขบวนเรือในกองเรือมนุษยธรรมที่บรรทุกความช่วยเหลือมุ่งหน้าไปยังกาซานะคะขณะเดียวกันก็ควบคุมตัวนักเคลื่อนไหวหลายคนซึ่งรวมถึงเกรตา ธันเบิร์กนักเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อมชาวสวีเดนด้วยค่ะ นี่เป็นภาพของกล้องบนเรือนะคะที่ร่วมขบวนกองเรือ Global Sumud กองเรือมนุษยธรรมที่มุ่งหน้าไปช่วยเหลือชาวกาซาก็บันทึกภาพคนบนเรือยกมือขึ้นพร้อมๆกันในระหว่างที่เรือของกองทัพเรืออิสราเอลเข้าสกัดในช่วงเวลาที่ขบวนเรือดังกล่าวอยู่ห่างจากเขตกาซาประมาณเจ็ดสิบไมล์ทะเล อิสราเอลเนี่ยฉีดน้ำใส่เรือบางลำด้วยนะคะ กระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลได้เผยภาพเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเกรตา ธันเบิร์กนักเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อมระดับโลกชาวสวีเดนหลังจากที่อิสราเอลสกัดเรือในกลุ่มนี้เอาไว้ได้หลายลำแล้วพาคนที่อยู่บนเรือไปยังท่าเรือของอิสราเอลพร้อมทั้งระบุว่ากองทัพเรือได้ติดต่อไปยังกองเรือ Global Sumud เพื่อขอให้เปลี่ยนเส้นทางโดยเตือนว่ากำลังแล่นเข้าใกล้เขตการสู้รบและกำลังละเมิดการปิดล้อมทางทะเลที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย ทีมผู้จัดกองเรือ Global Sumud ระบุว่าการเข้าสกัดเรือของอิสราเอลซึ่งเกิดขึ้นในน่านน้ำสากลขัดต่อกฎหมายขณะที่กลุ่มฮามาสออกมาประณามว่าอิสราเอลทำพฤติกรรมเหมือนโจรสลัดและเป็นการก่อการร้าย การนี้ก็จุดชนวนการประท้วงขึ้นในหลายประเทศค่ะรวมถึงที่อิตาลีซึ่งกลุ่มผู้สนับสนุนปาเลสไตน์ไปรวมตัวกันที่สถานีรถไฟในเนเปิลส์พร้อมกับตะโกนเรียกร้องให้ปลดปล่อยปาเลสไตน์ ส่วนในจุดอื่นๆรวมถึงในกรุงโรมก็มีคนออกมาประท้วงจำนวนมาก ภาพการประท้วงลักษณะนี้ก็ยังเกิดขึ้นในกรุงเอเธนส์ของกรีซและก็นครอิสตันบูลของตุรกีรวมถึงบัวโนสไอเรสของอาร์เจนตินาด้วยนะคะ กุสตาโบ เปโตร ประธานาธิบดีโคลัมเบียสั่งขับทูตอิสราเอลที่เหลืออยู่ทั้งหมดออกจากประเทศแล้วหลังจากอิสราเอลไปควบคุมตัวชาวโคลัมเบียสองคนที่ร่วมอยู่ในกองเรือมนุษยธรรมรวมทั้งระบุว่าการสกัดเรือครั้งนี้อาจจะเป็นการก่ออาชญากรรมระหว่างประเทศรูปแบบใหม่ของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลพร้อมกับประกาศยกเลิกข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างโคลัมเบียกับอิสราเอลทันที กองเรือ Global Sumud นั้นมีขบวนเรือเกือบ ห้าสิบ ลำค่ะ มีนักการเมืองนักกฎหมายนักเคลื่อนไหวรวมประมาณ ห้าร้อย คนที่เข้าร่วมออกเดินทางทำภารกิจจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังเขตกาซานะคะ แม้ว่าอิสราเอลนั้นจะเตือนให้หันหัวเรือกลับหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ตามค่ะ